สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ๊นงค์ค่ะ เพื่อนๆ จ้า มื้อนี้พาน้องคำคูณนะคะ มาอาบน้ำเพื่อนๆ มาอาบน้ำให้เพิ่นเนาะ พ่อเพิ่นสิพาไปเที่ยวพัทยามื้ออื่นนะคะ ก็เลยเอาน้องมาอาบน้ำนะคะ พนักงานของเพิ่นอาบน้ำให้น้องเนาะ พอดีได้ล้างในคันที่สองเพื่อนๆ จ๋า ว่ามันได้สิมานั่งเฝ้าบ่น้อ ว่าซั่นดอก บ่มีเวลานะคะ อีหล่าบ่อยู่พอดีเพื่อนๆ อีหล่าไปธุระนะคะ ไปกับแม่เพิ่นเนาะ พอดีมื้อนี้น้องจัสมินนะคะ เพิ่นได้ถือพานเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพิ่นก็เลยเอาตัวเล็กไปนำนะคะ นั่นแหละ ก็เลยเจ๊นงก็เลยว่างนะคะ ตอนเช้าเนาะ ก็เลยได้เอาน้องคำคูณมาล้างให้ลูกชายเนาะ ล้างให้คุณหมอนะคะ เพิ่นสิไปเที่ยวพัทยามื้ออื่นว่าซั่นว่า ไปจัก 3 มื้อก็กลับดอกแม่ ว่าซั่นว่า แม่ไปนำบ่ ว่าซั่น โอ้ย ไปบ่ได้ดอกหลาย ยากนำน้องโซเฟียซั่นดอก บักหล่าไปซะซั่นดอก มีโอกาสก่อน ว่าสิไป ตอนแรกจริงๆ แล้วเจ๊นงก็มีแผนไปเที่ยวนะคะ มื้อนี้วันพฤหัสเนาะ มันว่าจะไปเที่ยวเสม็ดนะคะ แต่ว่าบัดนี้เสม็ดน่ะไปบ่ได้เพื่อนๆ จ๋า พายุมันเข้าเนาะ แต่มันอันตรายเนาะ เพราะว่าเฮาต้องนั่งเรือข้ามฟากไปเนาะเพื่อนๆ ก็เลยไปบ่ได้นะคะ ก็เลยรอให้อีหยังมันซาลงกว่านี้ค่อยออกไป ค่อยไปเที่ยวเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ จ๋า มาล้างน้องคำคูณนำกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ กำลังล้างให้น้องนะคะ กำลังล้างให้ เบิ่งวิธีการล้างรถบ้านสไตล์เจ๊นงสิเป็นแบบนี้เด้อเพื่อนๆ จ๋า ก็สิฉีดน้ำยาใส่ก่อนเนาะ ฉีดน้ำยาใส่นะคะ ฉีดน้ำยาใส่แล้วนะคะ ถึงจะเป็นน้ำล้างเนาะเพื่อนๆ เห็นบ่ บ้านเพื่อนๆ เฮ็ดก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันเนาะ แต่ว่าถ้าอยู่ต่างประเทศเราต้องเฮ็ดเองเด้อเพื่อนๆ เจ๊นงไปอยู่บ้านแฟนเนาะ ไปล้างรถจั่งซี้ก็ต้องไปฉีดน้ำเอง ล้างเอง เอายาสระผมเอง เอายา ไม่ว่าเป็นยาแชมพูล้างรถแม่เพื่อนๆ มันสิมีหยอดเหรียญเนาะ นั่นแหละที่เว้ากันอยู่สิ คือลูกชายอยากเฮ็ดธุรกิจนั่นนะเพื่อนๆ อยากเว้ากัน อยากเฮ็ดธุรกิจล้างรถมอไซค์ ล้างรถใหญ่จั่งซี้ล่ะ เริ่มต้นที่ 5 บาทเนาะ สตาร์ท 5 บาทเนาะ 5 บาทสิล้างล้อได้ข้างหนึ่งบ่น้อนะคะ เว้ากันกับลูกชายอยู่นะ <laughs> มันก็สิเป็นจั่งซี้นะเพื่อนๆ ล้างรถเนาะ อันนี้น้ำยาเด้อเพื่อนๆ น้ำยาขจัดคราบนะคะ ใส่เนี่ย โอ้ ใสปิ๊งเลยเด้อเพื่อนๆ ก็สิมีหม่องนี้แหละเพื่อนๆ จ้า ที่ล้างรถนะก็เฮ็ดดีนำนะคะ มีพนักงานเพิ่นมาซอยกันเฮ็ดดีดีๆ เพื่อนๆ เป็นอีหยังที่แบบสุดยอด น้องก็มาล้างอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ อันฝั่งนั้นก็จะเป็นอู่ซ่อมรถเด้อเพื่อนๆ อู่ซ่อมรถของเพิ่นเนาะ อันนี้จะเป็นคุณยายที่น้องหยอกเพิ่นว่าหั่นเนาะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นนะคะ กะแม่ของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็อยู่ผู้เฒ่าก็ตามประสาแหละ แต่เพิ่นเว้าม่วนนะคะ เว้าม่วนหลาย เว้าดีหลายเนาะ เวลาคิดฮอดอีแม่ก็มาหยอกแต่คุณยายนี่แหละ เพื่อนๆจ้า คลิปนี้ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ กำลังสิล้างลูกสาวนะคะ น้องคำคูณเนาะ กำลังสิล้างนะคะ เพิ่นกำลังเฮ็ดให้ กำลังอาบน้ำให้เพิ่นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเด้อเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ